วิทยาลัยเทคนิคกาฬสินธุ์ได้ดำเนินโครงการพิเศษ Fix it Center ศูนย์ถาวรประจำจังหวัด ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บ้านหนองสอ ตำบลหนองสอ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ ตามภารกิจ อีกทั้งยังเป็นศูนย์ถ่ายทอดการเรียนรู้ ให้คำแนะนำด้านการดูแลรักษา และซ่อมบำรุงเครื่องมือ อุปกรณ์ประกอบอาชีพและเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน เสริมสร้างให้นักเรียน นักศึกษาได้ปฏิบัติงานจริง และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างสถานศึกษาสังกัดอาชีวศึกษากับชุมชนอีกด้วยครับ
วิทยาลัยเทคนิคกาฬสินธุ์กำหนดจัดกิจกรรมโครงการสร้างห้องน้ำเพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้ตำบลหลุบ ศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix it จิตอาสา ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขึ้น ในห้วงเดือนสิงหาคม ถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ เทศบาลตำบลหลุบ
ผมชื่อ ประยุทธ์นามสกุลบอกโคครับ อยู่บ้านน้อยสังเกยอ จังหวัดกาฬสินธุ์ตำบลหลุบไปแล้วครับ ครับเป็นมีความเทคนิคที่ประเทศไทยภูมิใจครับที่สุดครับมากๆครับ
อาชีวศึกษาจัดตั้งศูนย์อาชีวะช่วยประชาชน เพื่อชุมชน ณ วัดบ้านท่ากลาง อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ นางสาวตรีนุช เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้ตรวจเยี่ยมศูนย์อาชีวะช่วยประชาชน ณ วัดบ้านท่ากลาง อำเภอกมลาไสย
กาฬสินธุ์เองก็เป็นหนึ่งในจังหวัดเนาะที่ได้รับผลกระทบเรื่องน้ำท่วมนะคะแล้วก็ในส่วนของกระทรวงศึกษาเองเราก็ได้มาดูว่าในก็ได้ในช่วงน้ำท่วมเราก็ได้ลงไปพื้นที่ในหลายพื้นที่แล้วนะคะแล้วก็แต่ตอนนี้ขณะนี้น้ำลดแล้วก็ได้มาดูสภาพว่าความกระทบผลกระทบเป็นยังไงแล้วก็ได้เร่งให้ทางผู้บริหารเนี่ยได้จัดงบประมาณในเรื่องของการซ่อมแซมอาคารอาคารให้กับโรงเรียนเด็กจะได้สามารถกลับมาเรียนได้เรียนเรียนได้แต่ว่าจะสามารถให้เรียนได้จัดการศึกษาได้สมบูรณ์แล้วก็มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นตลอดจนวันนี้ก็ได้ให้จัดศูนย์อาชีวะนะคะซึ่งก็หลังจากน้ำท่วมแล้วเนี่ยก็คงจะมีในเรื่องของ
จังหวัดกาฬสินธุ์
Fix it Center ก็เป็นศูนย์ที่พวกเราอาชีวะทุกคนเนี่ยนะคะได้ท่านเลขาอาชีวะเนี่ยก็ได้ตั้งใจในการที่จะจัดให้เป็นหลักทุกพื้นที่อยู่แล้วในในส่วนที่พี่น้องได้รับผลทางภัยพิบัติต่างๆนะคะเพื่อที่จะมาดูแลประชาชน เพื่อที่จะให้ เยาวชนของเราเองเด็กอาชีวะของเราก็ได้มาทำงานเรื่องจิตอาสาด้วยนะคะแล้วขณะเดียวกันก็ได้ฝึกทักษะที่ได้เรียนไปวันนี้ก็ได้มาแล้วก็ให้กำลังใจสำหรับพี่น้องที่ประสบภัยในกาฬสินธุ์ด้วยที่โดนน้ำท่วมขณะเดียวกันเองเนี่ยก็ในสำหรับพี่น้องประชาชนที่อาจจะได้รับผลกระทบในเรื่องของ พื้นที่เพาะปลูกนะคะก็ได้ฝากทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะกับท่านผู้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยได้ช่วยติดตามแล้วก็ดูแลพี่น้องเนี่ยให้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 โดยเร็วนะคะให้ให้รักษาแล้วก็แก้ความเดือดร้อนให้โดยเร็วค่ะในของกาฬสินธุ์เนี่ยก็คงจะเป็นพื้นที่กำมะลาไสยนี้นะคะซึ่งก็จะเป็นถ้าพูดได้เป็นครัวเรือนก็เป็นเก้าร้อยกว่าครัวเรือนนะคะแต่เป็นโรงเรียนเนี่ยอาจจะเป็นหลักสิบของเป็นหลักสิบนะคะไม่ได้เยอะมากมายแต่ว่าก็อาจจะได้รับผลกระทบให้กับหลายๆครัวเรือนที่พี่น้องประชาชนอาจจะต้องได้รับผลกระทบเนื่องจากเป็นพื้นที่ที่ประชากรหนาแน่นนะคะ
นางสาวตรีนุช เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้ให้กำลังใจและตรวจเยี่ยมโครงการหารายได้ในระหว่างเรียน การทำขนมงาทอด ของแผนกสาขาอาหารและโภชนาการในครั้งนี้ด้วยครับ
วิทยาลัยเทคนิคกาฬสินธุ์ได้จัดโครงการอาชีวะช่วยประชาชน Fix it Center ณ บ้านกุดเชื่อม ตำบลลำชี อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย และซึ่งหลังจากน้ำลดแล้ว วิทยาลัยเทคนิคกาฬสินธุ์ได้รับคำสั่งจากนางสาวตรีนุช เทียนทอง รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ ให้เร่งเข้าช่วยเหลือประชาชน ให้เข้ารับการซ่อมแซม เครื่องมือการเกษตร เครื่องใช้ไฟฟ้า รวมถึงแจกจ่ายอาหารให้กับผู้ประสบภัยอีกด้วยครับ